อ้าวพี่น้องมาหม่องเก่าแล้วมื้อนี้ มาหม่องหาหม่องบ้านนั่นแหละ แต่นี่มันอยู่สูงนะ ฮังมันอยู่ต่อน่ะ หม่องสุดไม้ไผ่นั่นน่ะ มา หม่องสุดไม้ไผ่มันอยู่หั่น ต้นมันบ่มีหม่องขึ้น มันเป็นต้นเรียบๆ แหม เลยเอาไม้ไผ่มาต่อขึ้น ก็ลงมาอีกก็แหมงมือ
ยากว่ะ
<laughs> ก็เดียวกันบ่มีไม้ไผ่แห้งบ่ มันขึ้นง่ายๆ นี่ ขึ้นไปก็อ่อนลง อ่อนลง หยอบลง หยอบลง หอยไปเรื่อย <laughs> แหงขึ้นได้ก่อนนี่ทายแล้ว มันขึ้นสองรอบสามรอบ ขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นแล้วก็ลงนี่ ไม้ไผ่มันอ่อน แม่มันแตกกันนะ เนี่ย ยุ่งกลมๆ มันเป็นฮูเนี่ย เนี่ย อันละฮังมันเนี่ย <laughs> ขึ้นบ่ฮอดจักเทื่อ เที่ยวขึ้น เที่ยวขึ้น เที่ยวลงเลย แม่มันแตกบินแล้วนะ มันขึ้นยากก็มันก็อ่อน บ่มีหม่องขึ้น เป็นเคี้ยไม้นี่แหม ต้นก็เป็นต้นนั่น เป็นแปนนี่แหม ต้นเอียงหมู่ แม่มันเริ่มแตกแล้ว มันอยู่กลางต้นพอดีเนี่ย หม่องสูง ขึ้นไปสูงแล้วก็เนี่ย อยู่กลางต้นเนี่ย เนี่ย หม่องปลายไม้ไผ่เนี่ย เนี่ย ไม้ไผ่อยู่นั่นน่ะ อยู่หั่นละฮังมันน่ะ ดำๆ น่ะ กลางๆ น่ะ ขึ้น 10 รอบแล้ว ขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นบ่ได้ ให้เฮ็ดจั่งใด หาวิธีกัน แล้วไปถ่ายซะเบิ่งให้ ฮังมันงามอยู่เลย เหลืองดีอยู่ฮังมันน่ะ เห็นบ่ ยังอยู่ ออกมาหนึ่งอะ ฮังมันน่ะ
โอ้ หัวน้ำหวานข้างบนเนี่ย
เออ หามันตั้งกล้องก็สิหับ เดี๋ยวเอาลงมา <coughs> เปล่า มันหายแล้วฮังนี่ โอ้ย หานี่คือหลายเนาะ โอ้ย โยนแล้ว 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 โยนแล้ว
โอ้ โอ้ ขาสั้นลงตกเลย
มันบ่ฮอดบ่
โอ้
ที่ไหนถึงจะเอาสูง
สั่นแล้ว ต้องมาซะ
แอบซะ มันบ่แตกแล้วนะ มันเอื้อมบ่ฮอดนะสู
เอาหมูนี่ งามไหม
ก็มันเอื้อมบ่ฮอดมันก็เห็นอยู่ตัว ปล่อยไว้ก่อน ให้มันขึ้นยังขึ้นไปเอาขึ้นยังได้ได้เว้ย ห่วย
โอ้ ประมาณถึงแขนอยู่
ดึงดีๆ มึงไปดึงให้มันหมุนเฮ็ดหยังเนี่ย ก็บ่เอื้อมบ่ฮอด แต่มันก็บ่ขยับลงมา กูจะเอาได้บ่
ยังไงกูสุดส่ำนั้นแล้ว
กูก็สุดคือกันแล้ว กูสิเฮ็ดได้บ่
โอ้ย มันก็คือโลกของมันน่ะ มันปล่อยเองอ่ะ
เอาบ่ฮอดเนาะนี่ คุ้มไม่คุ้มไปบืนนะจังใด เอ๊ะ บักนี่ ขาดเบิด หัวหวานก็ได้ เดี๋ยวให้ข่อยเฮ็ดกัน เบิ่ง เฮ็ดกันเป็นเรื่องธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นจังซี่แหละ ด่ากันซุมื้อแหละ มันสมองเลยมันน่ะ มาหาในป่ายางเขาเด้นี่ เนี่ยกูไปหับบังใดเนี่ย โอ้ย มันอยู่เลิกอยู่นี่ คนหับก็หับยาก มันได้ขากันอยู่นี่ ได้ไป เนี่ย จอดรถก็จอด กูถือน้ำยิ้มอยู่ บ่ได้หลีกทางให้เพิ่นซ้ำ มันกูหมุนไปอยู่ จับข้าน้ำหวานอยู่เว้ย มือก็เหนียว กำลัง ต้มแหล่ห้างมิ่มอยู่ทางกับทางยากๆ ไปไงแล้วเลาะไปติดตัวแล้วบ่หายหัวให้ เราจะจับมือหลวงมือ แต่ โอ้ยจะเอาได้ อุ้ยขึ้นไปมองได้นี่สู มีแต่เขี้ยวจังสี่หัวแถวนี้เนี่ย เอ้า ไหนมันจะเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง มันเป็นเขี้ยวพุ่นน่ะ มันขึ้นไปอยู่พุ่นน่ะ เขาไปเอาจังได น้ำผึ้งก็ตกใส่ตีนให้ในจางตีนเอาลืมเห็น ไปปาดห้างมันออกมันเดะเลย เอาลูกอ่อนมันใส่ถุงไว้เอาอ่อนหัวมันไว้ถ้าไปคั่น ใส่ขวด เออ มองเอาดิ เออนี่เขาที่เขาไปเอาได้ เหมือนมันอยู่อ่ะ มันได้ก่อน ใกล้ได้ไป กูได้กูจะเขาไปเอาได้นี่ มันยากมันท่าเบิ่งมันเป็นตะเคียนจังซี่พ่อ แม่นเบิด เป็นเถาวัลย์นั่นแหม ก็ค่อยไปเอากัน ตั้งกันมันเด้อ โทรศัพท์ล่มอีกแล้ว ยังล่มอีก โทรศัพท์ก็ได้ โอ๊ย จะเอาได้ปะ โอ๊ย โอ้ย ขึ้นไปได้ นี่คือหนามวะ ลงมาได้บ่เนี่ย โอ๊ย ขึ้นมาอยู่ ถือดีๆ แล้วมึงอ่ะ โอ๊ย ขึ้นมาได้วะ
มา
โอ้ย เดี๋ยว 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 เพิ่งปล่อย กูอยากมันเอียงลง โอ้ย โอ้ย กูไม่ได้แข็งมันน่ะ ลงมาเอาเลยเร็ว
เอางามๆ นะ
มึงใหญ่ นั่นดิ มึงใหญ่หัวกูเนาะ
น้ำ น้ำอ่ะ หางวะ ก็หางมั่งอ่ะ
โอ้ย มันมีหมองอย่างนี้กูเนี่ย
มืดหลาย
ถือก็ได้ซ้ำถือเลยแหละ
จับหางบ่บาดบาดเบิด จะจังไดวะ
โอ้ยมันถือได้บ่ล่ะ มึงเอาขาให้กูกูบ่หัวให้กู มึงก็เบิ่งของกูยืนเนี่ย นี่กูแข็งขนาดบ่มึงบอกนะ เอ๊ะบอกนี่ หาเมียได้เลยขาตะกัน กูละเงือดไหล แห้ง ว่าให้แตกเลยบ้าบ่
โอ้หมาบ่มีหัวจีหัวจะหัวหมา
หัวจีบแล้วมันสิมาถือบางดามันก็ความตัว
โอ้เกี่ยวเลย
โอ้ย
มันแค่ขวบเองมันย่านเบิ่งผมย่าน
ความเหี่ยมันถือดาบมันมีของถือน้อยเดียวมันสิได้บ่ เอ้ยของนี่ห้ามซื้อแมงได้ขาแล้วกัน กูโมโหเลยเหรอเว้ย ห่วย จมเมียงกระดอกกระเดะ เลยบอกเราถือหางให้ถือหางสิมีแนวค้ำไว้บ่
ถือโดดเนี่ย
มันดึงไว้มันดึงได้ไว้บ่มึงเบิ่งหม่องยืนกูดิ ยืนแล้วดึงดึกไปดึกมาอยู่
จับให้เสียงเสือก็เนี่ย เนี่ย
เที่ยวมันได้มันขามันก็ยุ่งที่ดิ
เนี่ย
ขาดิ้นดัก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 มันถือได้ติโอ้บักนี่ มือกูมันแข็งถึงมือมึงบ่ ห่วย
เพื่อหลังนี้จับ
ที่หลังมึงก็เอาลงมาเองเลยหอดพื้นเลย ห่วย ไม่ได้ดังใจมึงปานนั้นบ่ โอ้ แต่ขาเดี๋ยวโมโหบ่ เมื่อกูแข็งปานนั้นติ เอ๊ยยืนก็ยืนทั้งเขาบ้านแม่เจ้าของยืนทั้งต้นไม้อะ ที่ได้ขากันอยู่มื้อนี้ หามีแม่งได้ด่าตะกันสันดาน มันดำดีลำได้มันเท่าบ่เป็นเพิ่น เอ้ เต็มจักบาทเลย
หลังแรกยังบ่ได้หยังครับเอาน้ำหวานน่ะ อยู่สูงหลาย
สมมุติเขาไปขายแล้วเขาเลย
50 60 บาท
บ่หวือมึง
เอ้านี่เหรอ วันนี้แม่ขาย30 บาทนะ 40 โอเวอร์เลย
70 80 อยู่
จากบ่เป็นบาทแม่งอีเล่ ได้ครับ
ให้กระบอกแม่มันออกซะห้างนี่นะ มันอยู่ในถุงนี่ ย่างอยู่ในทรงคอยเอามันออก มันคอยบ่นองใน
ไป
โอ้ย นี่แน่สิไปอย่างเดียวนะมึงน้องเห็นของกูบ่นี่
โอ้ จะไปฮอดได้นะ
ว่าห้างหน่อยๆ แต่มันอยู่นั้นเป็นไผ่หนามมึง ไปพาไปถ่ายเบิ่งไกลๆ เบิ่งสู่เบิ่ง สะออนต้นไผ่ไหม โอ้โห กอบักใหญ่ ไผ่หยังบ่ ไผ่บักใหญ่เลย เนี่ย ห้างหนึ่งกับห้างนั้นก็เห็นเนี่ย ห้างหนึ่งอยู่เนี่ย ห้างซ้ำมันที่เอามาว่าหั่นแหละ แต่มันอยู่ในอยู่กลางกอพุ่น มันเป็นไผ่หนามไหม กอสะออนนั่น กอไผ่อันนี้มันใหญ่คักนี่ <laughs> คือกอไผ่อันนั้น <laughs> อันนั้นซ้ำนั่นแหละ อันนั้นไผ่หน่อยมันคนละพันธุ์กันแต่เดี๋ยวรู้ เดี๋ยว เดี๋ยว ว้า ป้าบักใหญ่เลยแหม สะออนกอไผ่ว่ะ ถามพร้อมมือว่ะ คือบูมตัวสมุดดิ เดี๋ยวมันถางก่อน มันเป็นไผ่หนาม กันจะเอานั่นก็เสียเวลาแหม ไม่จะได้หาจงให้หมูกินอยู่นี่แหม มันเสียเวลาการหา แต่เราอยู่มอหมอเจ้าก็อยู่ไส นี่
มันดำหน่อย
ท่านไม่เห็นเห็นแต่เอามา มันเป็นไผ่หนามมันสำคัญนะมันไผ่หนามนี่ถ้าห้างเอาอย่างเงี้ย ตัดเอาข้าวเดียวได้เลยบ่
บ่ล่ะ
ต้องถากหนามออกก่อนเด้อ หนามด้วยนี่
โอ้ยเขาก็มาจับ
ฮะ จะได้บ่ มันหน่อยอะไรก็ได้
นี่มันทางเขาเมื่อวานนี่บ่
จากเลี้ยว แม่นมั้ง มันว่ากูได้มุมดีเหรอ
ลงกันมีน้ำหวานบ่
แบตกับสีเบิร์ดที่ได้ชาร์จแบตเดี๋ยวให้บุ้มเป่าก่อนก็เสียแบตดีก่อน ห้างตำนี้แหละ <laughs> เอาบักโดนหัวตะไดดิ ตัดป้าน้ำปักมือสัน ได้อยู่20 บาท
ไป
ไปอ้าวเดินทางตัว พี่น้องเอ้ยคลิปนี้บ่หาอะไรแล้วมันหายากตามเจ้าเห็นแหละทั้งหาทั้ง ด่ากันทั้งขากันด้วย มันหายากน้ำเหรอมองเอาก็หายากหาก็หาว่าเห็นแดดฮ้อนแล้วข้านหาแล้วมันนี่เอาซ้ำนี่ก็พอนี่ อันนี้เขาจะเอาไปคั่นนี่ ไปคั่นอันนี้ที่ว่าไปจงไว้แซ่ตู้เย็นไว้จงไว้ให้หมูอันนี้เอาไปขายแต่คนละ50 บาทก็แม่ก็เอานี่ทั้งใหญ่แล้วก็ห้างน้อยห้างหนึ่งแล้วก็ห้างน้อย3ห้าง แดดมันฮ้อนเนี่ยมันนั่นสิเบิดเวลาหาแล้วข้านหา เอาซ้ำนี่แหละคลิปนี้ยาวหลายหลายเฮา
กูไว้
<laughs> ค่าดากันอยู่มังหาก็หายากคลิปหายเอาก็เอาอย่างเงี้ยรับคลิปนี้ก็ขอบทุกการติดตามทุกการแล้วช่วยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้คอยเด้อรับคลิปนี้สวัสดีจ้า